แค่ถามเขาว่าเมื่อเช้าคุยกับใครทำไมต้องโกหกเขาก็บล็อกหนูเลยค่ะเขาบอกว่าเมียเขาจับได้ว่าคบกับหนูเขาเลยบล็อกหนูเลยค่ะเขาบล็อกผมเลยแค่เขารู้ว่าผมอายุเยอะแล้ว วันนี้นะครูจะมาแก้ปัญหาทุกคนที่กำลังอยู่ในความเครียดเรื่องคู่ของคุณบล็อกคุณครูกล้าพูดเลยว่ายังไม่มีใครเคยสอนลึกขนาดนี้ถ้าคุณรู้สัจธรรม3ข้อนี้แล้วครูการันตีเลยว่าคุณจะไม่ต้องถูกบล็อกอีกเลยเพราะฉะนั้นสัจธรรมข้อที่1มันไม่เกี่ยวกับเขามันไม่เกี่ยวอะไรกับผู้ชายหรือมันไม่เกี่ยวอะไรกับผู้หญิงคนนั้นเลยข้อที่2คุณคนเดียวเท่านั้นที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้และข้อสุดท้ายข้อที่3ในโลกของความสัมพันธ์มันไม่มีเหยื่อค่ะมันมีแต่ผู้ร่วมสร้างหมายความว่าที่เขาทำไม่ดีกับคุณที่เขาบล็อกคุณที่เขาพูดไม่ดีหรือเขาแอบนอกใจคุณร่วมมือกับเขาทั้งนั้นฟังดีๆนะคะคุณใช่หรือไม่ที่รู้ว่าผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้เจ้าชู้ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ก่อนคบกันอยู่แล้วแต่คุณก็ยังจะเลือกคนคนนี้เข้ามาในความสัมพันธ์เพราะคิดว่าฉันเอาอยู่เป็นคุณอีกใช่หรือไม่ที่ใจอ่อนให้เงินเขาไปใช้เงินในความสัมพันธ์ครูเคยพูดในวิดีโออื่นๆแล้วว่าอย่าเป็นสายเปย์ค่ะเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักมันคือเรื่องของอารมณ์ล้วนๆมันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องเงินนั้นจะเกี่ยวข้องก็ต่อเมื่อคุณแต่งงานกันแล้วคุณต้องใช้ชีวิตคู่ร่วมกันถ้าคุณใช้ทางลัดนะคะโดยการใช้เงินคุณจะไม่มีวันได้รักแท้เลยมันยากมากขยี้เลยคุณใช่หรือไม่ที่เวลาที่เขาหมางเมินคุณที่เวลาที่เขาไม่สนใจคุณคุณก็ให้อภัยเขาที่เวลาที่เขาแอบไปคุยกับคนอื่นหรือเวลาที่เขาหลอกคุณไปเลยตรงๆคุณก็ยังให้อภัยเขาปล่อยให้เขากลับเข้ามาก็ยังคงรอเขาคุณก็ยังคงตามง้อเขาทำไมคุณครูถึงจะต้องพูดเรื่องนี้คุณรู้ไหมคะทุกคนที่ได้ดูคลิปครูในวันนี้นะคะครูกล้าการันตีเลยว่าถ้าเข้าใจและเอาไปใช้จริงๆคุณจะไม่มีโอกาสที่จะ suffer คือมีความทุกข์ทรมานในความสัมพันธ์ในความรักอีกเลยคนเรานะคะทุกคนเนี่ยจะต้องเจอเรื่องราวความท้าทายเหล่านี้ทั้งนั้นแหละแต่ที่ออกจากปัญหาไม่ได้ที่ยังต้องเจอปัญหาซ้ำเดิมเหมือนเดิมอยู่เพราะเราโทษคนอื่นค่ะแต่คนนี้หรือยายคนนี้เนี่ยแหละมันทำให้ฉันต้องมีชีวิตแบบนี้มันทำให้ฉันต้องเสียใจแบบนี้เมื่อเราโทษคนอื่นเราจะไม่สามารถออกจากปัญหาได้เลยเพราะพอเขากลับมาทำดีหน่อยนึงคุณก็กลับไปหาเขาคุณก็ให้อภัยเขาเพราะคุณเอาปัญหาทุกอย่างไปผูกกับคนคนนั้นแต่คุณไม่ได้มองเลยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นคุณนั่นแหละ 50% ฉะนั้นถ้าคุณรับผิดชอบคุณจะออกจากปัญหานี้ได้ คุณจะเริ่มเรียนรู้จากทุกๆปัญหาความสัมพันธ์ในอดีตของคุณว่าอ๋อเพราะฉันทำแบบนี้ ผู้ชายก็เลยทำกับฉันแบบนี้ ผู้หญิงก็เลยทำกับผมแบบนี้ ปล่อยให้เขาเมินเฉยทำร้ายหัวใจเพิกเฉยคุณ ปล่อยให้เขานอกใจคุณ คุณประพฤติตัวยังไง อีกฝั่งหนึ่งเป็นแค่กระจกสะท้อนคุณเท่านั้นเอง แก้ไขยังไง ฟังดีๆนะคะ วันนี้ครูมี 3 ข้อให้คุณออกจากปัญหานี้ ข้อที่ 1 คุณจะต้องตอบให้ได้ว่าคุณสมบัติ 10 ข้อของผู้ชายหรือผู้หญิงที่จะเอาเข้ามาเป็นคู่ชีวิตคุณเนี่ยเขาจะต้องมีอะไรบ้างต่อมาข้อที่ 2 คุณจะต้องถามตัวเองว่าไอ้คนปัจจุบันเนี่ยที่มันบล็อกฉันเนี่ยมันมี 10 ข้อนี้อยู่บ้างหรือไม่ จริงๆเนี่ยครูแนะนำว่าที่ถูกคือต้องมีให้ครบ 10 ข้อ เพราะ 10 ข้อนี่มันคือขั้นต่ำมันยังน้อยไปนะคะ จริงๆถ้านักเรียนที่เรียนกับครูครูจะให้ list นะคะ มากเกิน 10 ข้อ เป็น 20 30 40 ข้อเลยนะคะ ต่อมาสุดท้ายข้อที่ 3 คือการตัดสินใจค่ะว่าถ้าฉันอยากจะมีความสุขในชีวิตคู่ ฉันยังจะเอาอยู่ไหมกับอีกความสัมพันธ์นี้และ3คำถามนี้นะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้ตัวเองว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วฉันต้องการอะไร และสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องราวดีๆ ประมาณนี้ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ แชร์ไปให้คนอื่นดูด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะเพจครูแซมมี่ เออร์นันเดสแล้วก็ไลน์ของครูแซมมี่นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ